ก่อนที่รอนจะพูดจบประโยคแฮร์รี่ก็ขัดจังหวะเขาเสียก่อน เผยแพร่โดยดูโนเวล The Alchemist of Harry Potter ตอนที่ 1222 บทที่ 1225 แลกเปลี่ยน วันรุ่งขึ้นขณะที่ทั้งสามอยู่คนเดียวแฮร์รี่บอกเฮอร์ไมโอนี่และรอนเกี่ยวกับการหารือกับดัมเบิลดอร์เมื่อคืนนี้ Update at 2024 11 09 เมื่อเห็นคนทั้งสองกลั้นหายใจอย่างประหม่าด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง แฮร์รี่ก็อยากจะหัวเราะด้วยเหตุผลบางอย่างอยู่เสมอ และความหงุดหงิดที่เขาสะสมก็ลดลงตามไปด้วย แล้ววิญญาณ เรื่องนั้น แฮร์รี่แก้ไข เอาล่ะ เหลือเพียง2ชิ้นสุดท้ายเท่านั้น ถึงแม้สิ่งที่เลวร้ายที่สุดจะเกิดขึ้น ก็อาจมีสิ่งเดียวที่แฮร์รี่ต้องค้นหา เฮอร์ไมโอนี่ไม่ลืมที่แฮร์รี่บอกพวกเขาว่าดัมเบิลดอร์จะพาเขาไปหาฮอครักซ์ ฉันไม่รู้ยังมีบางสิ่งที่ไม่รู้อาจเป็นสมบัติของกริฟฟินดอร์หรือมงกุฎของเรเวนคลอ แฮร์รี่ปิดแผนที่ตัวกวนในมือของเขา เดินกลับไปกลับมา3 ครั้งบนผนังตรงข้ามกับพรมที่มีโทรทุบบานาบัสอย่างโง่เขลาด้วยไม้ และพบว่าประตูห้องแห่งความต้องการไม่สามารถเปิดได้อีก มีอะไรผิดปกติ รอนถามด้วยความสงสัย ช่วงนี้ไม่สามารถเปิดที่นี่ได้ แฮร์รี่พูดพร้อมกับขมวดคิ้ว บางทีอาจจะมีคู่รักมาเดทกันที่นี่ ฉันจำได้ว่าอัลเบิร์ตเคยเดทที่นี่ เฮอร์ไมโอนี่ไม่คิดว่าจะมีอะไรแปลกเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันมีลางสังหรณ์แปลกๆ แฮร์รี่มองไปที่ประตูที่ปิดอยู่และไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่เขารู้สึกอยู่เสมอว่ามีบางอย่างผิดปกติอยู่ข้างใน คุณคาดหวังอะไร รอนถามอย่างสงสัย ฉันไม่รู้ แฮร์รี่ส่ายหัว ฉันคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่พูดถูก อาจมีคู่รักมาที่นี่เพื่อออกเดท ถ้าเป็นฉันฉันคงจะเลือกไปเดทที่นี่ รอนเอื้อมมือไปตบไหล่แฮร์รี่แล้วพูดว่า ความกดดันล่าสุดของคุณไม่ได้ใหญ่เกินไป แฮร์รี่แอบชำเลืองมองรอนโดยรู้ว่าผู้ชายคนนี้คงอ่านหนังสือมากเกินไป เขาวางแผนที่จะเรียนรู้วิธีในหนังสือเล่มนั้นเพื่อเข้าหาเฮอร์ไมโอนี่หรือเปล่า คุณรู้ไหมว่ามัลฟอยทำอะไรเมื่อเร็วๆนี้ แฮร์รี่เปลี่ยนเรื่องกระทันหัน ทำไมคุณถึงพูดถึงมัลฟอยอีกแล้ว รอนมองแฮร์รี่อย่างสงสัย ปีนี้มัลฟอยดูผิดปกติมาก จำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเคที่ แฮร์รี่เตือน คุณยังสงสัยเขาอยู่ เฮอร์ไมโอนี่เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย ใช่ฉันสงสัยว่ามัลฟอยกำลังแอบวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ แฮร์รี่ยกมือขึ้นเพื่อขัดจังหวะเฮอร์ไมโอนี่และพูดต่ออย่างน้อยหลังจากจบภาคเรียนนี้จะต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอนและเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับมัลฟอยฟูเป็นเรื่องเกี่ยวกับ มันก็แค่การคาดเดาของคุณ เฮอร์ไมโอนี่ไม่ชอบแฮร์รี่มากนักแม้ว่าเธอจะเกลียดมัลฟอยด้วยแต่เธอก็ไม่เคยมีข้อแก้ตัวที่จะใส่ร้ายเขาเลย อย่าตื่นเต้นกับเฮอร์ไมโอนี่นี่เป็นเพียงการคาดเดาเรารอดูได้แฮร์รี่ปลอบใจด้วยรอยยิ้มเอาล่ะเราพนันอะไรสักอย่างก็ได้ โอเคเฮอร์ไมโอนี่แฮร์รี่พูดนี่เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นรอนขัดจังหวะเฮอร์ไมโอนี่ที่ต้องการหักล้างและเตือนว่านี่เป็นเพียงการคาดเดา แม้ว่ารอนจะไม่เห็นด้วยกับประเด็นของแฮร์รี่ที่ว่ามัลฟอยเป็นผู้เสพความตายแต่เขาเกลียดครอบครัวมัลฟอยมากยิ่งขึ้นและเต็มใจที่จะเชื่อการเดาของแฮร์รี่ ท้ายที่สุดนั่นเป็นเพียงการเก็งกำไร ถ้าเพียงแต่ดอบบี้ยังอยู่ที่ฮอกวอตส์แฮร์รี่ถอนหายใจเบาๆน่าเสียดายที่ดอบบี้ออกจากฮอกวอตส์แล้วและเอลฟ์ประจำบ้านเพียงคนเดียวที่เขารู้จักในฮอกวอตส์ก็เหลือวิงกี้ไว้ด้วยเขาสงสัยว่าเขาจะโน้มน้าวให้วิงกี้ช่วยได้หรือไม่ คุณอยากให้ดอบบี้ทำอะไรเฮอร์ไมโอนี่ถามอย่างเฉียบแหลม ฉันจะไปห้องครัว ดูเหมือนแฮร์รี่จะตัดสินใจแล้วและเดินอย่างรวดเร็วไปยังบันไดเลื่อน พี่จะไปหาชายนิ่งเหรอ เฮอร์ไมโอนี่ยิ่งสับสนมากขึ้นไม่เข้าใจว่าแฮร์รี่พยายามทำอะไร เธอกับรอนสบตากันและรีบพาแฮร์รี่ไปที่ห้องครัว ห้องครัวของฮอกวอตส์ไม่เป็นมิตรกับเฮอร์ไมโอนี่เช่นเคยและเอลฟ์ประจำบ้านก็หลีกเลี่ยงเฮอร์ไมโอนี่เหมือนโรคระบาดซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธอไม่ได้รับการต้อนรับทุกที่ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องน่ายินดีที่มีเอลฟ์ประจำบ้านนำพายมาให้พวกเขา รอนเอื้อมมือออกไปหยิบชิ้นส่วน 2-3 ชิ้นจากจาน และในขณะที่ขอบคุณเอลฟ์ประจำบ้าน เขาไม่ลืมส่งชิ้นหนึ่งให้เฮอร์ไมโอนี่ อย่าปล่อยให้พวกเขาผิดหวัง รอนพูดขณะกำลังกินอยู่ ฉันมาหาวิงกี้ คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ที่ไหน แฮร์รี่ถามเอลฟ์ประจำบ้าน อีกฝ่ายลังเลอยู่ครู่หนึ่งและพาแฮร์รี่ไปที่มุมห้องครัวซึ่งมีเอลฟ์ประจำบ้านกำลังก้มหัวทำงานอยู่ด้วยอารมณ์หดหู่มาก แฮร์รี่อาจเข้าใจได้ว่าวิงกี้ไม่มีเพื่อนที่ฮอกวอตส์ตั้งแต่ด็อบบี้และอัลเบิร์ตจากไป วิงกี้ แฮร์รี่เรียกเบาๆ เอลฟ์ประจำบ้านเงยหน้าขึ้นอย่างมึนงง ไม่มีแสงเข้าตามากนัก ฉากนี้ทำให้เฮอร์ไมโอนี่ปวดใจ ฉันอยากจะขอให้คุณช่วยฉันหน่อยแฮร์รี่ลดเสียงลงและบอกว่าเขามาทำไม หลังจากที่ฉันเรียนจบจากฮอกวอตส์ ฉันยินดีต้อนรับคุณสู่บ้านของฉัน ทั้งเฮอร์ไมโอนี่และรอนมองแฮร์รี่ด้วยความประหลาดใจ เห็นได้ชัดว่าไม่คิดว่าแฮร์รี่จะพูดแบบนั้น ถ้าคุณไม่อยากไปบ้านฉันสามารถแนะนำคุณให้รู้จักกับงานใหม่ได้ ปัจจุบันไดอบบี้เป็นลูกจ้างของอัลเบิร์ต เขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คุณสามารถไปและให้ดอบบี้เป็นเพื่อนได้ แฮร์รี่พูดและยื่นมือไปทางวิงกี้ อย่างไรก็ตามคุณคงไม่อยากอยู่ที่ฮอกวอตส์อีกต่อไป ในที่สุดวิงกี้ก็เงยหน้าขึ้นและดวงตาของเธอก็ตกลงไปที่ฝ่ามือที่เหยียดออกของแฮร์รี่ วิงกี้เป็นเอลฟ์ตัวร้าย วิงกี้ก็บ่น มันไม่ใช่ความผิดของคุณ มันเป็นความผิดของโวเดอมอร์ โวเดอมอร์แต่นำโชคร้ายมาและทำลายชีวิตคุณ แฮร์รี่วางมือบนหัวของเอลฟ์ประจำบ้านที่ตัวสั่น และปลอบเขาเบาๆ ถ้าคุณต้องการล้างแค้นโวเดอมอร์ ฉันก็ช่วยคุณได้เช่นกัน เพราะบังเอิญฉันมีความแค้นต่อโวเดอมอร์ เฮอร์ไมโอนี่ลังเลที่จะพูดแต่รอนก็หยุดไว้ แฮร์รี่พอตเตอร์อยากให้วิงกี้ทำอะไร วิงกี้พูดในที่สุดตัวสั่นเล็กน้อย ฉันต้องการให้คุณสอดแนมมัลฟอยเดรโก้มัลฟอย ฉันอยากรู้ว่าช่วงนี้เขาทำอะไรอยู่ และถ้าเขาอยู่ในห้องแห่งความต้องการ ฉันอยากให้คุณมาบอกฉันเมื่อฉันอยู่คนเดียว หลังจากเรื่องจบลงคุณจะรอให้ฉันเรียนจบหรือฉันจะแนะนำคุณให้รู้จักกับอัลเบิร์ตก็ได้ แฮร์รี่ให้ทางเลือกแก่เอลฟ์ประจำบ้านสองทาง คุณรู้ไหมอัลเบิร์ตใจดีกับเอลฟ์ประจำบ้านเสมอ ดี อย่าเพิ่งรีบตอบตอนนี้คุณจะบอกฉันเมื่อถึงเวลา ดูเดรโก้มัลฟอยสิ วิงกี้วางมือบนฝ่ามือของแฮร์รี่ ดวงตาของเธอเป็นประกาย เธอบอกว่าใช่ เอาล่ะ ระวังอย่าให้ถูกจับได้และปลอดภัย แฮร์รี่พูดพร้อมกับลูบหัวของเอลฟ์ประจำบ้าน วิงกี้พยักหน้าอย่างแข็งขัน แฮร์รี่ หลังจากที่ทั้งสามคนออกจากครัวเครื่องหมายตัวหนอน www.mternovel.com เครื่องหมายตัวหนอนเฮอร์ไมโอนี่มองแฮร์รี่อย่างเคร่งขรึม ไม่เข้าใจว่าเหตุใดแฮร์รี่จึงทำเช่นนี้ วิงกี้ยังไม่มีเพื่อนคนอื่นที่ฮอกวอตส์อยู่แล้ว แต่คุณไม่คอวรอ มันเป็นเพียงข้อตกลง แฮร์รี่มองเฮอร์ไมโอนี่ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยแล้วพูดว่า เป็นข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคน แต่ฉันรู้ว่ามัลฟอยกำลังทำอะไร แฮร์รี่พูดเบาๆ วิงกี้ไม่ว่าจะไปบ้านผมหรือบ้านอัลเบิร์ต มันก็ต้องมีตอนจบที่ดีสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเลือก คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับวิงกี้ แล้วคุณล่ะ สังเกตว่าพวกเอลฟ์ประจำบ้านที่ฮอกวอตส์ไม่ชอบวิงกี้มากนัก แน่นอนหากคุณสร้างครอบครัวของคุณเองในอนาคต คุณสามารถเชิญวิงกี้มาที่บ้านของคุณได้ แฮร์รี่มองเฮอร์ไมโอนี่อย่างสงบและพูดว่า ฉันรู้ว่าเธอต้องการรักษาพลังของเอลฟ์ประจำบ้านมาโดยตลอด แต่ด้วยความเคารพฉันไม่รู้ว่าหลังจากเกิดอะไรขึ้นเมื่อปีที่แล้ว คุณเคยไหมไปเข้าครัวเพื่อปลอบใจชายนิ่ง เฮอร์ไมโอนี่อ้าปากเล็กน้อยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแน่นอนว่าเธอชอบแต่เอลฟ์ประจำบ้านในครัวไม่ชอบเธอ ดังนั้นเธอจึงไม่ค่อยเข้าครัวมากนัก แต่คุณไม่ควรเอาเปรียบ ใช่ไม่มันเป็นข้อตกลง แฮร์รี่ขัดจังหวะทันที ฉันไม่คิดว่าเอลฟ์ประจำบ้านต้องการความเมตตาจากฉัน ถ้าคุณต้องการโน้มน้าวใจคุณต้องใช้วิธีอื่น รอนกล่าวว่า ใช่แล้วนั่นแหละ แฮร์รี่ไม่ปฏิเสธ ถ้าวิงกี้เต็มใจ ฉันก็จะไม่รังเกียจที่จะยอมรับกันและกัน และถ้าฉันตายอัลเบิร์ตก็ไม่รังเกียจที่จะให้มีเอลฟ์ประจำบ้านมาช่วยอย่างแน่นอน ร้านตลกของพวกเขายุ่งตลอดเมื่อไชนิ่งสามารถทำงานร่วมกับไดอบบี้และอยู่กับเพื่อนๆฉันคิดว่าเธอคงจะมีความสุขมากกว่าตอนนี้อย่างแน่นอน โปรดจำไว้ว่าชื่อโดเมนแรกของหนังสือเล่มนี้ เว็บไซต์มือถือ Vertex Novel